สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาเซตนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เลือกนะคะเป็นผ้าตัดชุดผ้าไทยลายโคมไฟคุณลูกค้าขาสีแดงสวยๆนะคะ รวมไปถึงนะคะ แถมฟรีนะคะ กระเป๋าหนัง พี ยู นะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่บุญโฮมนะคะ บอกว่ารับนะคะกระเป๋าหนัง พี ยู นะคะ สีดำหนึ่งใบค่ะ คุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณพี่บุญโฮมมากๆเลยนะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอภูเวียงค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ คุณลูกค้าคะวันนี้นะคะ งานผ้าไทยผ้าทอเป็นผ้าตัดชุดค่ะ ผ้าตัดชุดผ้าไทยลายโคมไฟ คุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะ มัดหมี่ลายโคมไฟ มัดหมี่ลายโคมไฟ สวยคลาสสิกมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้สีแดงค่ะ ผืนนี้สีแดงคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านะคะนำไปตัดเย็บเนาะคุณลูกค้ารีดให้เรียบนะคะ จากนั้นก็อัดผ้ากาวค่ะ อัดผ้ากาวเต็มผืนนะ อัดผ้ากาวเต็มผืนนะคะ จากนั้นก็วาง pattern แล้วตัดเย็บได้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะผืนนี้ผ้าไทย ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอค่ะ มัดหมี่ลายโคมไฟสวยคลาสสิกมากๆ มัดหมี่ลายโคมไฟสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ คุณลูกค้าขาสวยเนาะแล้วเราก็มีผ้าลายมีมีผ้าลายแล้ว วันนี้คุณลูกค้าขาผ้าสีพื้นค่ะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอเช่นเดียวกันคุณพี่จ๋านี่เลยค่ะ เข้าเซตกันแบบนี้เลย เข้าเซตกันสวยงามพรีเมียมแบบนี้เลยคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตัดได้เลยนะ ไว้ใส่นะคะ ไปร่วมงานเนาะคุณลูกค้าขาไปร่วมงานแต่งช่วยงานบวชนะคะ รวมไปถึงนะคะ งานบุญงานขึ้นบ้านใหม่ก็สามารถสวมใส่ได้ด้วยนะคะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ค่ะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายโคมไฟสวยคลาสสิกมากๆเลยเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ คุณลูกค้าคะราคาเซ็ตละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเซ็ตละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้านะคะ รับนะคะ ผ้าพื้นนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ผ้าลายสวยๆแบบนี้อีกหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ก็มีกระเป๋าหนัง พี ยู สวยๆแถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยนะตอนนี้จะมีสีขาวกับสีดำค่ะ คุณลูกค้าบอกว่ารับสีดำหนึ่งใบได้เลยค่ะ คุณพี่บุญโฮมขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ตัดชุดผ้าไทยสวยๆนะ คุณลูกค้าขานำไปตัดชุดไทยสวยๆนะคะ คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะถ้าเป็นผ้าตัดชุดเนาะผ้าไทยนะคะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอที่เป็นลายโคมไฟแบบนี้ มีสีส้มชาไทย มีสีฟ้าน้ำทะเล แล้วก็มีสีชมพูบานเย็นนะคะ คุณลูกค้าคะเหลืออีกแค่สามเซตสุดท้ายเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาหมดแล้วหมดเลยนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ เซตนี้สีแดงค่ะ เซตนี้สีแดงค่ะ ผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะ มัดหมี่ลายโคมไฟคุณลูกค้าค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่